สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พามาชมลูกหมูนะครับ ลูกหมูนี่จะเป็น นี่ครับ ลูกหมู อ้วนๆหนาๆนะครับเนาะ เป็นลูกหมู แม่เขาจะเป็นแม่เหมยซานนะครับ แม่เหมยซาน พ่อเขาจะเป็น พ่อดูล็อกนะครับ พ่อแดง แดงแบบ สไตล์หมูหลุมเนาะครับพี่น้อง นี่ครับ อ้วนๆหนาๆเนาะครับ นี่ลูกเขา แต่เก่าเพิ่นมีให้ลูกอยู่เจ็ดตัวนะครับ ก็คือสิแม่นสิขายไปนำนะครับ เจ้าของเพิ่นบ่อยู่ มื้อนี้ผม มา บ่เห็นเจ้าของเพิ่น มาเบิ่ง ให้โครงสร้างดีนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเมีย โครงสร้างดีแฮงนะครับ กล้ามเนื้อหลาย อ้วนๆหนาๆเนาะครับ จะพาไปเบิ่ง แม่พันธุ์เนาะครับเนาะ พาไปเบิ่งแม่เพิ่น นี่ครับ ตัวนี้เป็นแม่เนาะครับเนาะ แม่ก็ตัวบ่ใหญ่นะครับ ประมาณ 60 กิโลเนาะครับเนาะ นี่ครับ เหมยซานเขาจะลักษณะแบบนี้ น่าจะมี หมูป่านำนะครับ เหมยซานเนาะครับเนาะ เหมยซานแท้เขาจะเป็นหน้าสั้นๆเนาะครับ ส่วนตัวนี้น่าจะยาวแหน่จักหน่อย เขาจะตื่นคนแหน่นะครับ น้ำหนักประมาณ 60 กิโลนะครับ โดยประมาณ 60 กิโล เพราะว่ารูปร่างลักษณะของเหมยซานแล้วเขาจะ บางเนาะครับเนาะ นี่ครับ จะบาง จะเพรียว ท้องก็จะหย่อนๆจักหน่อยนะครับ ก็เลยให้ลูกออกมาเป็นสีดำเนาะครับเนาะ ดูล็อก โดยปกติแล้วก็เป็นสีแดงอยู่แล้วนะครับ ดำแดงเนาะครับ สำหรับ พ่อพันธุ์ดูล็อก มาผสมกับ แม่เหมยซานก็จะให้ลูกออกมาเป็น ดำๆแดงๆเนาะครับเนาะ ออกไปทางดำหลาย ตัวนี้ให้ลูก ไป ท้องที่สองนะครับ ท้องที่สองที่ผ่านมา ท้องแรกได้ลูกห้าตัวนะครับ ท้องที่สองได้ลูก เจ็ดตัว ประมาณนี้เนาะครับพี่น้อง สำหรับ หมูเหมยซานเนาะครับเนาะ